การยื่นขอวีซ่าเชงเก้นควรมีจดหมายแนะนำตัวไหม เดี๋ยววันนี้สนจะมาสรุปให้ฟังค่ะ จดหมายแนะนำตัวเป็นเอกสารที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งในการยื่นวีซ่าเชงเก้น โดยเฉพาะวีซ่าเยี่ยมเยียนหรือ Visitor Visa เพราะมันจะเป็นเอกสารที่อธิบายเจตนาและเหตุผลของการเดินทางทั้งหมด ให้เจ้าหน้าที่ได้รับทราบ เพราะว่าในใบสมัครจะไม่มีช่องให้เราเขียนอธิบายนะคะ ในจดหมายแนะนำตัว หนึ่ง จะสรุปภาพรวมของการเดินทางทั้งหมด จะช่วยให้เจ้าหน้าที่เข้าใจว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนกับใคร แล้วก็นานแค่ไหน ยิ่งถ้าเราอธิบายชัดเจน ก็จะยิ่งลดการถูกเรียกเอกสารเพิ่มเติม สอง จะแสดงความตั้งใจกลับประเทศต้นทางหลังจากสิ้นสุดวีซ่านะคะ ซึ่งเราจะต้องชี้แจงความผูกพันหรือข้อผูกมัดที่เราจะต้องกลับมาเมืองไทย เช่นต้องกลับมาทำงาน กลับมาดูแลพ่อแม่ ดูแลลูก ดูแลทรัพย์สิน หรือกิจการที่อยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งมันจะช่วยเสริมให้เจ้าหน้าที่รู้ว่าเราไม่มีความตั้งใจที่จะลักลอบหนีวีซ่านะคะ สาม เอกสารแนะนำตัวจะเสริมข้อมูลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้สมัครกับผู้เชิญ ซึ่งจะอธิบายว่าเป็นญาติ เป็นคู่รัก เป็นสามีภรรยา เป็นลูก หรือเป็นเพื่อน รู้จักกันมานานแค่ไหน เคยเจอกันยังไง เจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เขาเคยมาหาที่ประเทศไทยไหม หรือเราเคยไปเยี่ยมเขาที่ประเทศของเขาหรือเปล่า เคยไปเที่ยวที่ไหนด้วยกันบ้าง เคยเจอกันกี่ครั้ง มีความผูกพันกันมากแค่ไหน เราก็จะต้องเขียนบรรยายลงไปในจดหมายแนะนำตัวนะคะ ยิ่งมีรูปถ่ายคู่เอกสารการแชทเสริมเข้าไปอีก มันก็จะยิ่งทำให้เอกสารน่าเชื่อถือมากขึ้น สี่ จะช่วยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการเงินว่าใครจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ ผู้เชิญเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ หรือเราเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเอง หรือทั้งเราและผู้เชิญเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายร่วมกัน หรือถ้ามีคนอื่นเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ เราก็สามารถชี้แจงลงไปในจดหมายแนะนำตัวได้ ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับเอกสารทางการเงินที่เรายื่นไปนะคะ ดังนั้นสนจะแนะนำเพื่อนๆทุกคนที่ให้สนช่วยทำเอกสารให้ ควรต้องมีจดหมายแนะนำตัวด้วยนะคะ